ตามบายเลยตามบายในจุดนี้
โอ้ยง่วงนอนจังเลย
ช่างเบสมัน
เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้น
ผมตายครับ
เต้เต้เต้เวลาเต้ปรับภาพเต้ปรับภาพแบบโลอะเราปรับภาพแบบโลมันเห็นอะไรโคตรชัดเลยอะ
ก็เล่นกันไปก่อนดิ เราแบบภาพแบบ higher
หายอู้
very
ใช้ไหลมอนเตอร์คิวอะ
display กราฟิก กราฟิกแบบไอให้มันแบบหายหายปรับหายไปหมดเลยหมันไส้
ฮะโอ๊ต
หืมอะไรเหรอ
ไปไปแล้ว
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปแล้ว
นี่ไปไหนเบสนี่ไปไหน
นี่ปรับหายหมดเลย
ระวังกระตุกนะ
โอ๊ตปรับหายหมดเลย ลองลองปรับหายหมดเลยเดี๋ยว
ปรับเป็นอัลต้าดิอัลต้า
เอาต้า
เออ
ลองปรับกันลองปรับ ไม่ได้จังหวะนั้น
frame rate อยู่ที่สิบอะแล้วเนี้ยปรับลงเออเพิ่มมาสี่สิบห้าสิบละเริ่มลื่นแล้ว
อะไร
โอ้โหเอาต้าปรับปั๊บเลยบะเจ้า
แบบ บัตรซบใช่ไหม
ปรับโลเลย
ปรับโลฮานามิ
โอ้ย
ใช้ไหลเลยทีเดียว
โลแม่งค่อยยังชั่วหน่อยไฮเดียมเอาต้าเย้เย่เย่เฮ้ย ปรับอะไรวะเนี่ย
เอ้ามีเต้กับเราแค่นั้นเหรอ
เออนี่
ในเซิร์ฟนี้มีเต้กับเราแค่นั้นอะ
เออน่ะ
โอ้สบายอยู่แล้วนี่สองคน
ไปหาทีซื้อเด็ดเรีย
อืมช้ำไหลกำลาอูเจ็บ
ไม่ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกัน
มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาโอ้แต่กระตุกอย่างนี้ไม่จัวไม่จัวแล้วไม่จัวแล้ว
ค่อยๆพูด ค่อยๆจา
ค่อยๆพูดค่อยๆจาเป็นอะไรที่ใส่วิลีใส่วิไลใส่วิโอ้
มีอะไรคุยกันได้ เฮ้ย
ใช่ละ
บ้าไปแล้วซื้อลูกซองเลยเหรอ ไม่เอาน่ะใจเย็น เออ
เอออู้หูมันมันติดบั๊กอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยใช่ไรนะเต้
โอ้โห โอ๊ตเราเกิดข้างๆโอ๊ตเลย แคปล็อกแม่งคนแบบ
คนแบบมันหนาแน่นแบบอยู่กันแบบ
โหดมากสวยมาก
เพอร์ฟูอย่างเงี้ยสับเลยปะละปะปะ ซอมบี้ไม่น่าตีหัวจริงๆโอ้ยเรากระตุกบางช่วงว่ะ ที่มันอยู่กับหมีแพนด้า
กระตุกเป็นแบบลูกหมีแพนด้าอย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นมันช่วงๆไงเต้ ไอจอห์นซีน่าหน้าเหมือน
เออ
เอาไงเอาไงซอมบี้เอาไง
อะ เอาไงเล่าซอมบี้ซอมบี้เอาไงเล่าเอาไงเล่า จะเอายังไงเล่าเออจะจะไฟ
เต้เต้ไม่เป็นไรเราเกิดใกล้ๆจะไฟนี่
ไม่ฮะ ไฟใช่ไหมแค้นล้างแค้นในโอ๊ตล้างแค้นในโอ๊ตอืมเอาไงเล่าอย่า
อืม
อย่าอย่าทำไม่เก่งอย่าทำอย่าทำ อืมอย่าทำซนอย่าทำเซียนอืม
เหมือนเรียนมา
สดเซียนอืมเหมือนเรียนมาอืม
อือหือ
อืมใครใครใครมาโรยซอสมะเขือเทศเป็นแทงเนี่ยเป็นทางเลยเนี่ย
มันมันจริงๆเลย <laughs> สงสัยพวกซอมบี้นี่ก่อนตายได้กินมะเขือเทศไปแล้วครับ
อืมอืมอืม ไม่ไหวแล้วเอาปืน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 แล้ว
คิดอีเวนต์ดีกว่า อีเวนต์นี่มันพันกว่านาทีเลย ใช้ไหลเลยเนี่ยเก้าร้อยเองเก้าร้อยวิ
เออ
ไม่ใช่พันกว่านาที พันกว่าวิ ก่อนจะหมดเราทับคิดไนท์กันดีกว่า
จังหวะนี้นะฮะ
บอลเลย คิดไนท์ก็สามร้อยนาทีสามร้อยวิ คิดสตาร์ทดีกว่า อุ้ย
โอ๊ต อะไร อ้าว <laughs> กำลังทับ
ยิงมาจากไหนวะ
ตายเฉย
กำลังจะทำคิด โอ้
โอ้โหไปเกิดนู้นเชีย
มันมันมันไกลจาก คำเอ้ยโอ้โหมีคนอยู่
กาโอ๊ตกาโล
มีคนอยู่ อย่ามาทางนี
กาโล จังหวะนี้ลีโอนาร์โดนะได้ไหม
้ ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
คนอยู่เนี่ยแต่มันมองไม่เห็นเรานะจุดนี้ คนค่อยๆคลานไปครับ อ้าว <laughs> ไอ้สวัสดไอ้สวัสดปรอปอะแม่งโดนซอมบี้ตีตาย มันฉลาดหรือมันโง่วะเนี่ย
สวัสดีไหนวะ
อันตายสดๆเลยอะร้อนๆเลย ทำไมกระตุกวะ เอาแฟร์ไปก่อนแหม โอ้ยคันหัวเลย เฮ้ยแฟนมันเล่าซอมบี้นี่ว่ะ อุ้ย ทำไมซอมบี้มันวิ่งเร็ววะ
จังจังหวะนี้วิ่งไปหาโอ๊ตอย่างความเร็วแสงครับ
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งหาเราเราจะฆ่าตัวตาย ไปเกิดที่ดีๆกว่านี้
เฮ้ยยา
เตะไม่ทันละ
โหล ว่าไง
เฮ้ยเต้อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า
ยิงแม่งเลยอืมหมั่นไส้
อือหือ บอกแล้วเราเกิดที่ดีๆกว่านี้
นี่ใครนี่ใครนี่ใครวะนี่ใคร
เกาหลังแป๊บหนึ่ง
หมดหมดแม็กทิ้ง
แม็กทิ้ง
เอาของใหม่
ครับ T S T A R T โอ้โห ได้มีดมาแล้วอ่ะได้ปืนโค้ดมาด้วย โครนแมกซีน
เฮ้ยนี่มันซอมบี้ตา
อู้ ฮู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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครใคร
เอ๊ะ ฮานามิ เต้จัดเลยเต้จัดด่วนเต้จัดอะ
จัด จัดแทบจัดแทบตายเลยฮะ
จัดจัดแบบ เต็มกำลังแรงนะ แล้วเรามาเกิดใกล้ๆด้วยนะไอชิบหาย
เออ เฮ้ย ใจ
โอ้ยซัมบอยตาดี
โอ๊ตเรามาหาโอ๊ตแล้ว โอ๊ตเดินมาหาเราดิเดินลงมาหาเราดิ
เนี่ยมันยิงเราอยู่มั้ง ไม่น่าใช่เสียงกระสุนมันไกลเกินไปอุ้ยอุ้ยไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้วตรงใกล้ๆนี่แหละตรงข้อมือเลยอย่ายิงแล้วเนี่ยเราเราเนี่ยจะเอออืม โซแซด ใครมันอะแล้วมันเกิดที่เดิมไหมนะ ปาดเหงื่อแป๊บ
หายแล้ว ทิบกายแล้วโอ๊ตตายเหรอ
อืม
ไหนโอ๊ตอยู่ไหน โอ๊ตมานี่มาโอ๊ตไม่ได้เกิดที่เดิม
มีคนอยู่เปล่าเต้
มีว่ะ อุ้ย เฮ้ยเซ็ง
ฮานามิได้ฆ่า น้องเต้ไปแล้วเฮ้ยไอ้ซอมบี้ตาแดงอย่ามายุ่งดิ
ไม่ไม่ทำไมไม่ทำไมเราแหลกวะ
เราเหมือนกันไม่ต้องห่วง
อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอ้า <laughs> แม่งเซิร์ฟดีแม่งเดือดจังวะ ทำอะไรเฉยๆไม่ได้เลย โดนฆ่าตายตลอด
เราควรปล่อยวาง
โอ้ มาหาโอ๊ตแล้ว
<laughs> อืม
เออ
มันมีแบบ
โอ๊ตมาหาโอ๊ตแล้ว
มีฟาร์ม ต้องมาเราก็ได้ เราจะมาเอาโค้ง เราจะมาฟาร์มเนี่ย มีแต่ธนูไม่มีลูกเอ้ยมีแต่ลูกธนูไม่มีธนู
เย้ได้อยู่กับโอ๊ตแล้ว
ใช่เหรอ
หกสิบสี่วิ choose my again
เฮ้ยใครมาดี
อืม
อืมทำไมมันนี้มันเปลือยกายครับพี่
หนาวหนาวเอ้ยร้อนร้อน
<laughs> หนาวหนาว <laughs> มันเป็นการแบบ มันนอนทำไม่ได้อะ
นี่คนโป๊มาทำอะไรวะเนี่ย โป๊มาทำอะไรวะเนี่ย
เรามาใส่หน้าดีกว่า
เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่าต่อยตูดดิ
<laughs>
เดี๋ยวมือก็เหม็นหรอก
อ๋อเหรอ เดี๋ยววิ่งไปแบบ
ดูดูดูนี่
อืม
นี่นี่คือการเดินแบบ หัวเอียง เดินแบบ
เป็น เป็นเป็นน้ำน้ำในหูไม่เท่ากัน
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ต
น้ำ
เนี่ย ชาบูชาบูชาบูชา
จาบู เอามึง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 
บู
มันไม่ขึ้นให้เว้ย
ชาบู ชาบู
มันไม่ขึ้นให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟค้างเปล่าวะ น่าจะค้างน่าจะค้าง
ค้างเหรอ
อืม
อืม โอ๊ตเห็นเราเดิน
ไม่ไม่เห็นเต้ยืนนิ่ง
อ้าว เจอ ค้างหลุดหมดทุกคนเลยวะเนี่ย
นั่นไง
นั่นไง
มีเหลือคำตอบให้ผมเลย
ไม่น่าทักเลย
อ้าย
เขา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 
จินจินโอ้ใช่เลย โอ้โหเต้เข้าคนแรกเปล่าวะ
อืมเขาคนแรกเลยว่ะ เฮ้ยโอ้
อุ้ยฮูลี
นี่คือ ทับคลิปอีเวนต์ได้แล้ว
ฮูลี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  อืม
ขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ซอมบี้ไล่ตีมันเป็นอะไรที่ใส่วิลีมาก
ตกใจนึกว่าคน มาหาเรามาหาเรา
เฮ้ยใครอะวะดี <laughs> เฮ้ยทำไมเต้มาครบเสร็จวะ
นี่นี่โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตดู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 เหมือนเหมือนโจรอะเหมือนเหมือนคนบ้ากามอะดูดูดู
ยังไง
ดูนะดูนะ โอ้
<laughs> เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่ชอบนี่ชอบ เหมือนคนบ้า
ชาบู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 
<laughs> มันมันเดี๋ยวตรงมันต้องนั่งมันต้องนั่งมันต้องนั่ง
ชา
นั่งแล้วชาบู
บู
ชาบู
นี่นั่ง
ชาบู
ชาบู
ชาบู มันเป็นโรคอะไรวะเนี่ย
นี่เราเล่นเราเล่นอะไรกันเนี่ย อ๋อโลก
ไอ้เต้ดูท่านี้ดิ มันเป็นอะไรที่ท่า epic มากเลยอะ
ไหนวะ
ท่ามันโคตร epic อะ นั่ง
นั่งถ้านั่งอยู่ดีๆแล้วตายนี่เกิดอะไรขึ้น
เออก็รู้ว่ามีคนยิงแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยสองคนสองคน
เจ๊จัดเลยเจ๊จัด หนึ่งทีหนึ่งที เอ้ยมันชื่อคล้ายเราเลยวะ
หลบสลบสองเลย
ฮีโร่โค้ด มันชื่อคล้ายเราเลยวะ
สลบสองเลยจังหวะนี้
เฮ้ยคิดอีเวนต์
ว่าแล้วเดี๋ยวเจอคนได้
บอกแล้วการเล่นเงี้ยทำให้เกิดการชาบูขึ้น เต้หายตัวไปไหนวะ
ดีมันไม่มันไม่มีทับคิดอีเวนต์ หรือมันไม่รู้วะ อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
เฮ้ยเจออีกคนละ
เฮ้ยเต้ เต้เพิ่งจัดอยู่ไหนวะอยู่ไหน
ไม่ใช่นี่วะ
ถุย ใจกำลังเล็งพอดี
ปิดปิดปิดเลเซอร์ปิดเลเซอร์ปิดเลเซอร์ สีแดงๆเห็นไกลๆมันผีกระสือ
สีเขียวพอๆกันน่ะ
เห็นเหรอเห็นสีเขียวอ่ะ
เห็น
เห็นเหรอไม่เห็นนี่
เอ้า ไม่เห็นเหรอ ไรปรับไง
โอ๊ตเห็นเปล่า
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น อ่ะ
โอ๊ตไม่เห็นสีเขียวของเราใช่ไหม
แล้วเต้ได้เห็นของเราปะล่ะ หันมามองกันดิ
ไม่เห็น
ไม่เห็นโอเค แสดงว่ามันเป็นอะไรที่ใส่วิลี
โดยจังหวะนี้นะครับ บายสามสามสี่เลย อุ้ยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ไม่เหรอ เอ้ยเต้ดูในฟาร์มด้วยเผื่อมีคน
มันไม่เสียวเลยเลยเสียวคนแม่งวิ่งเอาลูกซองมาช้าข้างหลัง
อืมนั่นแหละสิ่งที่เสียว ลูกซองมันยิงไม่กี่นัดตายแล้วสองนัดอะมากสุด
ขอประสบ นัดเดียว
นัดเดียวก็มองแล้ว
วิ่งเข้ามาจ่อใกล้ๆเลย เฮ้ยคนเอากวาง
โอ้ยอินี่พาหลอน
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
อาลามันตุด ไอ้เต้ไม่มีรถอยู่อ่ะ รู้สึกจะเป็นน่าจะเป็นรถสปอนมากกว่า
ว่ามันอาจจะแบบไม่ใส่วิลีเท่าไหร่ได้
มันจะไม่สีวิไล <laughs>
ไป ไปท่องโลกกันดีกว่าลีโอนาร์โด
ดาวิชี
นี่เอางี้ดีกว่าโอ๊ต เอาตรงนี้มาตรงนี้
ทางไหน
ตามตามเรามา
ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ตโอ๊ตมี barricade ใช่ไหม drop มาให้เรา
ไม่มีไม่ไม่มีเอ๊ะมีมีมั้ยไม่รู้ดิ
มีมีทับทับอีเวนต์อะมี
Oh shit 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 นี่ sandbag เอาไปเลย
โอ้ย
เอาไปเอาไปผิด เอาไปอ่ะเอาไปอ่ะ เอาไปอ่ะ เอาไปอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ แมวแล้วมันใส่วิลีเต้ เอ้าเต้ค้างหรือว่าเต้อะไรฮะ
เอาค้าง
อีกแล้วเหรอ
ชิบหายแล้วโอ๊ต drop sandbag ไปแล้วด้วย
เออไม่หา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 แล้วหาแล้ว
อู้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  อ่ะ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 
<laughs> เจนเจนเจน
เอาหายละหายละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แม่
เต้ใส่อินฟราเรดระวังโดนนะเต้
แม่เออว่ะ แม่ แม่
แม่แม่อ่านหัวมาแม่
แม่
แม่
แม่ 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 ชิบกายแล้วโอ๊ต
ทำไม
บริ barricade หมด โอ้ย
คนไม่คนไม่ค่อยมาทางนี้เลยวะ
อีเวนต์เหลือพันกว่าวิเลย ดีแล้วอย่าเพิ่งเจอเลย
<laughs> อย่าเพิ่งเจอเลย ตอนนี้รู้สึก up skill มาไงไม่รู้ รู้สึกแบบ รูร่าเริงฮะร่าเริงเลย อ้าวอ้าวอ้าววิดพื้นเหรอวิดพื้นเหรอ เต้เต้เต้ดูคนวิดพื้นนะเต้ หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่ง
ห้า
สอง
หก
สี่
เจ็ด
เดี๋ยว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 
อะไรนะ
ก็จำก็จำหนึ่ง
หนึ่งสอง นี่นี่
อืม นี่
ห้า หก เจ็ดมันเป็นการแบบ
นี่เราออกกำลังกายกันทำไมเนี่ย
นี่มันต้องแบบนี่มันต้องอย่างนี้ อืม อ้าวอ้าวยินตะเบะเฉยเลยครับ
หนึ่ง สองสาม
ทำไมต้องยกมือสองมือสองข้างเลย
สี่ หก เจ็ด แป
<laughs>
ด
แบบ <laughs> หลังแอนเหรอหลังแอน เฮ้ยดูท่า
ถ้าโยคะไม่รู้จักเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคุณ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 
โอ้
ชาบูกันซะ ลืมคนเลย
โอ้ เต้บอกแล้วอย่าเล่นอย่างนี้ <laughs>
ชิบหายของ
ไม่เป็นไรมันของฟรีอีเวนต์อะรอพันกว่าวิ
อืม เออเออ เออ เออ จ้าจ้าดีดาดีดา
เชิญครับชับชา แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลย พูดอย่างนี้ทีไรไม่มีคนทุกทีอ่ะ
จ้าจ้า ดาว
โอ้โอ้ ซอมบี้ตาแดงอย่ามาตีข้าเราเอ้ย
โอ๊ยไปไปชาบูกัน
โอ้ยตอนนี้วิ่งหนีซอมบี้อยู่
ไปตรงไหนวะ เราไปตรงไหนวะ ตรง ไหนอะ
ที่เป็นสปาอาน
สะพาน โอ๊ต
รู้สึก
โอ๊ตแม่ง
รู้สึก
งง
กำลังชาบูอยู่นิ่งเห็นคนถือลูกซองมากำลังวิ่งถอยหลังวิ่งโดนชาร์จเลย แบบเอาแบตเตอรี่เสียบเข้าอย่างนี้เลย
อยู่ดีๆโอ๊ตก็หลับไปอ่ะ
แล้วเต้ก็รู้รู้สึกตัวแล้วเต้ก็หลับตามไปอู้
อ้าว
โอ้ my god มันมีคนนั่นว่ะที่มันใส่ชุดตาแดงอ่ะ
เออ
น่าเป็น วี ไอ พี โอเองอ่ะโอเองอ่ะ เฮ้ยไอโอเองมันเพิ่งฆ่าเราเองนะ เต้อยู่ที่เดียวกับเราเหรอ
ทำไมอ่ะ อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้แตงดา
เนี่ยไอซอมบี้ตัวไหนที่มันแบบ
ขับรถไปแล้ว
ท่าแปลกๆเนี่ยคือคนแน่นอน ต้นจุ้ย
ชาชาดีดาดีดา
ซอมบี้ตามมา
โอ๊ตอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ตามหมอ ตามหมอตามหมออืม
โอ๊ตฆ่าตัวตายโอ๊ต
อืมอืมหมัดมวยกับซอมบี้อยู่
ไม่สุด ยังไง เกิดไหน
เกิดเกิดเกิด เกิด
โอ้โห เกิดข้างหลังเรา
แคปล็อกคนเยอะ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปตายแป๊บนึง
เอาแกะ ฆ่าตัวตายเลย
ไม่อยากอยู่บนโลกนี้ ตายแปะ โลกนี้มันมันใส่วิลีกันไหมครับ
อุ้ย คนตาเขียวเขียว แม่เออ
อื ม ไม่มีใครตายเลย โอ้
เออ
โอ้ ไม่มีใครตายเลย เต้เรารู้สึกเรามีรถว่ะ มันรู้สึกกับเรามีรถเลยอะ
เออ
โอ้โห
โอ๊ตตรงโอ๊ตมีคน
มิสเตอร์วิขี่รถหนีออกมาแล้ว
เดี๋ยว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 รับด้วยรับด้วยรับด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขี่ขี่มาทางนี้เลย อืมเอ้ยเจ๊
รับด้วยรับด้วย
เร็ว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 
ทำไมเราเห็นโอ๊ตมุดดินวะ ไปไป
เป็นขอบอะเป็นขอบน้ำดิน ผ่านดงไม้ดงหญ้าดง เอ้ยมีของมีของอยู่เต้เต้ลงไปเก็บไหม มีกระวันเต้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ลงมา
ไม่ต้องไม่ต้อง ของไร้สาระ
น่าจะจริงเลย เขาเรียกว่าทางตรงเป็นทางที่เร็วที่สุด อืม
แล้วก็เป็นทางที่จะทำให้รถพังไวที่สุดด้วย
เอ้ยเราไม่พังหรอกเราเป็นคนขี่ดีอือหือ นี่มันยอลกนี่หว่า แต่เราอยากรู้แล้วไปไหนเนี่ย
ขี่ดี
อ๋อ
นี่โอ๊ตกำลังไป เออตรงไปตรงไป โอ๊ตโอ๊ต เอฟ สาม อะโอ๊ต
อะ เอ้า ติดกองไฟ
เอฟ สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นไกด์เอง
สามละเต้ไป
อ๋อ
ให้ตอนนี้เราให้ชีเปลือยเป็นคนขี่
<laughs> โอ๊ย กดยกล้อเลยเป็นไง เฮ้ยคุณ
เฮ้ยนี่มันทางทางนี้เนี่ยเอ้ยเต้เต้ลงจัดไหม ลงขี่ทับแม่งเลยเต้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วชาร์จเห็นแล้วชาร์จเห็นแล้วชาร์จแม่เอา รอดเหรอใส่พระอะไรวะเนี่ยใส่พระอะไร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 เอา
รู้สึกมัน อืมอ่ะอ้าวอ้าว
เออ เอา เอางง
อ้าวอื่นอื่นอื่น
งงวันนี้เราก็งง อืมเอา
อืมอ้าว
เออ เออได้อย่างนี้
มาคิ มาคิมมาคิมมาคินมาคิม มาคินมาคิม
กินไข่เต่า
มากินไข่เต่า
เจอแล้วเจอบ้านเราแล้วโอ๊ตเจอบ้านเราแล้ว
เฮ้ยเรา เราที่ฟาร์ม มันมันคงยิงเลยแล้วมั้ง ใช้ไหลลงก่อนแล้วเว้ย โอ้โหทำไมของเราเหลือเยอะจังเลย เหลือสโคปกับ
มันเหลือ
เดซิ่ง
มัน เฮ้ยเดี๋ยวเขา
เอาเอาไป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 เอาเดซิ่งไป ในตัวเราจะเอ้าทำไมทิ้งของไม่ได้วะ เซิร์ฟค้างนะเต้ อ้าวรู้สึกเต้จะหลุดด้วย เต้อาจจะหลุดก็เป็นได้นะฮะ